สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็จะมาลงสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรสองตัวล่าง สี่ชุดตรงๆนะครับ เผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับมาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งจะเป็นสูตรหลักสิบล่างสองตัวนะครับใช้หลักร้อยบนบวกหลักสิบบนสองครั้งบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกเจ็ดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับสูตรที่สองหลักหมื่นบวกกันห้าครั้งบวกสิบบนบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสามคงที่ได้ตัวเด่น แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ก็มีเลขเด่นอยู่สองตัวมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับผมจะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกสามหกนะครับที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณเอาเองนะครับหลักสิบในสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สามสี่ หลักหน่วยคำนวณได้หกเจ็ด จับคู่กันได้สามหก สามเจ็ดแล้วก็สี่หก สี่เจ็ดมีแค่สี่ชุดเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นชุดตรงไม่ต้องกลับนะครับงวดนี้ออกสามหก เข้าในชุดที่หนึ่งนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับหลักสิบ แปด เก้าหลักหน่วยห้าหกจับคู่กันได้แปดห้า แปดหก เก้าห้าแล้วก็เก้าหกงวดนี้สองตัวล่างออกแปดห้านะครับเข้าในชุดที่หนึ่งอีกนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาหลักสิบล่างได้เก้าศูนย์หลักหน่วยล่างได้หกเจ็ดจับคู่กันได้เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เจ็ด สองตัวล่างงวดนี้ออกศูนย์หกเข้าในชุดที่สามนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาหลักสิบล่างได้เจ็ดแปดหลักหน่วยล่างได้หกเจ็ดจับคู่กันได้เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดหกแล้วก็แปดเจ็ด สองตัวล่างออกแปดเจ็ดเข้าในชุดที่สี่นะครับ เอางวดถัดมานะครับหลักสิบล่างได้สองสามหลักหน่วยล่างได้เก้าศูนย์ จับคู่ได้สองเก้า สองศูนย์ สามเก้าแล้วก็สามศูนย์งวดนี้ออกสองศูนย์นะครับ เข้าในชุดที่สอง ก็ถูกต้อง งวดถัดมานะคืองวดล่าสุดนะครับหลักสิบล่างคำนวณได้ศูนย์หนึ่งหลักหน่วยล่างคำนวณได้หกเจ็ดจับคู่กันได้ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็เลขท้ายสองตัวล่างงวดล่าสุดออกศูนย์หก เข้าในชุดที่หนึ่ง จะเห็นได้ว่านะครับ คำนวณย้อนหลังไปนะครับหกงวดนี้มันเข้าดีหมดนะครับ นี่นะครับตั้งแต่สามหกนะแปดห้า ศูนย์หก แปดเจ็ด สองศูนย์แล้วก็ศูนย์หกเข้าดีหมดทั้งสองสูตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คำนวณให้ดูเพียงแค่หกงวดเท่านั้นที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณเอาเองนะครับ แต่ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับเอาลองมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่ดูนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งก่อน เอาหลักร้อยบนเลขสาม บวกหลักสิบบนสองครั้งเก้า เก้า สิบแปด บวกสิบล่างเลขศูนย์ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสาม บวกสิบหน้าครั้งที่สองคือเลขหนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขสอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้า บวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งสามบวกสามได้หก บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งหกหก สิบสอง บวกเจ็ดคงที่นะครับ เท่ากับ สามนี่บวกสิบแปดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้า สามสิบหก สามสิบหกบวกหกได้สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสองได้สี่สิบสี่ สี่สิบสี่เป็นห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ มาบวกอีกเจ็ด หกสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งเป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวกหนึ่ง ดังนั้นหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สูตรที่หนึ่งหลักสิบล่างได้หนึ่งสอง ไม่รู้จะมาตัวไหนนะครับ จะเข้าหรือจะหลุดก็ยังไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับ ต้องไปรอดูในวันที่หนึ่งถึงจะรู้คำตอบ มาดูสูตรที่สองก่อนครับ สูตรที่สองในใช้หลักหมื่นบวกกันห้าครั้ง ศูนย์บวกกันห้าครั้งก็มีค่าเท่ากับศูนย์ บวกหลักสิบบนเลขเก้า บวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง สี่บวกสี่ได้แปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสาม และบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้ง สอง สาม หก บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้า บวกสาม บวกสามคงที่นะครับ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสาม สามสิบแปด ได้เลขแปดเป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรจะบวกหนึ่งเหมือนกันนะครับ แปดบวกหนึ่งก็ได้เก้า ดังนั้นสูตรหลักหน่วยล่างในสูตรที่สองได้แปดเก้า ได้แปด ได้เก้า เราก็จะได้เลขเด่นครบ ทั้งสองสูตรเป็นที่เรียบร้อยก็นำตัวเลขมาจับคู่กันนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด ตัวสุดท้าย สองเก้า ก็จะมีสองตัวล่างสี่ชุดตรงๆไม่ต้องกลับ ย้ำว่าเป็นแนวทางสูตรใหม่ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ฝากเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางกันนะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางในซื้อในการซื้อสลากนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่ชอบทั้งสองสูตรก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวเลขไหนมันจะออกในงวดนี้นะครับสูตรคำนวณย้ำว่าก็มีเป็นร้อยๆสูตรสูตรที่เลือกมาไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ อันนี้มันบางครั้งมันก็ตอบยากนะครับว่ามันจะเข้าไม่เข้านะครับอยู่ที่ใครชอบหรือไม่ชอบต่างหากนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งสูตรแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างสี่ชุดตรงๆนะครับส่วนแนวทางอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็ จะทยอยลงสูตรให้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้ามาดูในช่วงท้าย เดี๋ยวก็จะมาบอกว่าเอ๊ะงวดก่อนไม่เห็นมีสูตรนี้นะครับแล้วทำไมไม่มีศูนย์หกนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งมาเลือกมาลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดก่อนในสูตรหลุดเยอะนะครับ เอาช่วงสุดท้ายดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ งวดนี้ผมบอกได้เลยนะครับเลขท้ายสองตัวล่างนะครับและก็เลขท้ายสองตัวบนสามตัวบนนะครับ มีโอกาสนะครับผมว่าในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ ค่อนข้าง มีความมั่นใจพอสมควรนะครับ ว่า มีโอกาสที่จะเข้าเป้านะครับแต่จะทำได้แค่ไหนจะเข้าทั้งบนทั้งล่างหรือเปล่าหรือจะเข้าบนหรือจะเข้าล่างต้องรอดูนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับก็อาจจะบอกว่าไม่มั่นใจอันนี้ในงวดนี้ดูตัวเลขแล้ว นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ เอาก็ฝากติดตามดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับดูไปจนถึงวัน ที่หนึ่งนะครับ ว่าในชุดสรุปนะครับในชุดสามตัวบนสองตัวล่างผมจะสรุปเลขอะไรให้นะครับ อาจจะตรงใจท่านผู้ชมไหมนะก็ต้องลองติดตามดูนะครับแต่ก็ต้องย้ำเตือนว่า ทุกแนวทางมันก็ขึ้นอยู่กับที่โชคที่ดวงของแต่ละคนนะครับ มันก็อยู่ที่โชคที่ดวงของผมด้วยแหละถ้าผมเลือกสูตรมาไม่ถูกนี่ก็คือไม่ถูกรางวัลนะครับก็ขอภาวนางวดนี้ให้มันเลือกสูตรถูกแล้วกันเอาในคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ